ฤดูกาลมะขามเปรี้ยวมาแล้วนะครับ มะขามเปรี้ยวนะครับ หรือมะขามบ้านเราเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นมะขามแป้นนะครับ มะขามแป้นนะครับ มะขามกระดานนะครับ ก็จะเป็นฤดูกาลของทุกปีที่ถึงประมาณหน้า มกรากุมภามีนานะครับ มะขามเปรี้ยวของเราเนี่ยก็มันจะแห้งนะครับ มันจะแห้งเสร็จแล้วเนี่ย ชาวบ้านส่วนใหญ่นะครับ เขาก็จะนำมะขามที่มัน เป็นมะขามเปรี้ยวเนี่ยครับมานะครับ แคะเอามาปอกออกมาแล้วครับ เอาเมล็ดนะครับ ออกมาแล้วเอาเมล็ดนะครับ เพื่อ ไปทำเป็นส่วนผสมของอาหารต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แกงส้มนะครับ หรือว่าเป็นลักษณะของ น้ำยำน้ำจิ้มนะครับ น้ำปรุงรสต่างๆนะครับ เป็นน้ำปรุงรสลูกชิ้นนะครับ หรือแม่ค้าผัดไทยเนี่ยเขาก็จะมาออเดอร์นะครับเขาก็จะมาสั่งเอาไอ้ตัวของมะขาม รวมทั้งตำน้ำพริกด้วยนะครับ คนไทย ติดกับการตำน้ำพริกอยู่แล้วนะครับ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาแกะให้เป็นมะขาม แบบฝักแบบนี้นะครับ ลูกค้าบางเจ้าเนี่ยมาถึงที่สวนที่ต้นเราก็เอาเป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราเอาไปส่งเราก็จะปั้นให้กับลูกค้านะครับ เราก็จะปั้นให้กับลูกค้านะครับ มะขามส้มปีนี้นะครับมะขามเปรี้ยวปีนี้นะครับมะขามแกงตอนนี้เนี่ยราคา ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเราออกต้นฤดูกาลนะครับ ถ้าเราออกต้นฤดูกาลเราจะได้ราคาแพงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้า สวนนะครับของสวนเกษตรเคอร์ฟิวนะครับ เราก็จะ ทำส่งในราคาที่ กิโลกรัมละ 70 บาทนะครับกิโลกรัมละ 70 บาท นะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคามะขามที่แกะเมล็ดเรียบร้อยแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 130 บาทนะครับ ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับ แต่ว่า เราก็มีทุกปีอย่างนี้เราก็มีลูกค้าประจำอยู่แล้ว ฉะนั้น มะขามเปรี้ยวก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยทำให้เกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยอยากจะปลูกขึ้นมานะครับ ปลูกขึ้นมาแล้วก็เอาเราใช้ประโยชน์จากมะขามได้เยอะมากนะครับ รวมถึงมะขามเปรี้ยวอันนี้ด้วยนะครับ ที่สามารถเอามาทำประโยชน์ทำรายได้กับครอบครัวได้ครับผมกิโลละประมาณ 70 ถึง 130 บาทนะครับ ตอนนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ